คลิปที่สอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์สีประจำวันก็คือสีม่วงนั่นเอง สิบห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมสองค่ำ เดือนสี่ ปี มะสิง งูเล็กนะครับ ตอนนี้ก็รดน้ำพริก มะเขือนะครับอยู่กับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ พริกก็ร้อย ยี่สิบสามต้น มะเขือ เจ็ดสิบสี่ต้น ตอนนี้ก็ออกทั้งดอกทั้งผลนะครับก็ เก็บกินเก็บขาย เก็บฝากทุกวันนะครับโดยเฉพาะพริกนะครับ พริกนี้จะไม่มีสีแดงนะครับพริกจะเป็นพริกเขียวเขาเรียกว่าพริกเขียว มีแต่สุกเขียวนะครับ แก่เขียวแก่แล้วก็เก็บตอนพริกแก่นะครับ พริกแก่มันจะเขียวเก็บ นะครับเวลาแล้วก็ถ้าไม่เก็บมันก็จะเหี่ยวแห้งไปเลยนะครับสำหรับพริก ก็เก็บทุกวัน สำหรับ พริกที่มาปลูกนี้นะครับก็มีอยู่ สี่สายพันธุ์นะครับ พริกทั้งหมดมีสิบสายพันธุ์ ก็จะมีพริกชี้ฟ้านะครับทำไมเอ่ยเขาถึงเรียกว่าพริกชี้ฟ้า เพราะว่า หันท้ายขึ้น ชี้ขึ้นฟ้าก็เลยเรียกว่าพริกชี้ฟ้านะครับ ก็จะมี พริก กะเหรี่ยงหรือพริกเครือนะครับ พริกขี้หนู สวน พริกหยวก นะครับ ที่ปลูกอยู่ ขณะนี้ที่รดน้ำอยู่ ทั้งหมด ถ้าพริก ทั่วไปนี้นะครับก็จะมีอยู่สิบสายพันธุ์ มีพริกชี้ฟ้าพริกหยวกพริกจินดาพริกยอดสน พริกขี้หนูสวน พริกเหลือง แล้วก็พริกซุปเปอร์ฮอต พริกกะเหรี่ยง พริกพันธุ์ห้วยสีทนนะครับ สำหรับมะเขือนี่ก็จะมีเก้าสายพันธุ์นะครับทั่วประเทศไทยที่ใช้ปลูกทางการเกษตร ก็จะมีมะเขือคืนมะเขือยาวมะเขือพวง มะเขือเปราะ มะเขือขาวกรอบ มะอึก หรือ มะเขือคายนะครับภาษาอีสานเขาเอื้อนมะเขือคายตำใส่มะละกอ เขาเรียกมะอึกนะครับภาษาไทย ภาษาอีสานเขาเรียกมะเขือคาย มะเขือเจ้าพระยามะเขือม่วง ก้านเขียว สำหรับอยู่ในสวนนี้ก็จะมี มะเขือยาวนะครับ มะเขือพวง มะเขือเปราะ มะเขือขาวกรอบนะครับ และก็ มะเขือม่วงก้านเขียวนะครับหลงมา ประมาณห้าหกต้นนะครับห้าหกต้น ตอนนี้ก็ กำลังรดน้ำนะครับรดน้ำหลังจากรดน้ำเสร็จนะครับ ก็จะเก็บพริกนะครับ ไปทำบุญนะครับที่วัด ถ้ำพระผาแอก บ้านกกอกหมู่สอง ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ห่างจากถนนสองสอง แปด เจ็ด กมที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า หรือจากบ้านกกอก ไปทางทิศใต้ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ออยู่บนเขานะครับ วัดนี้ก็จะมีหนึ่งวัดนะครับกับอีกสองสำนักสงฆ์ มีสองสำนัก ที่พักหรือสำนัก กับอีกหนึ่งที่พักสงฆ์นะครับ ก็จะมีวัดบ้านกกอกนะครับก็จะอยู่ติดติดกับหมู่บ้าน วัด ถ้ำพระผาแอกนี่ก็จะอยู่ห่างจาก วัดบ้านนี้ประมาณหนึ่งกิโล แล้วก็ ธรรมสถาน เวลุวัน อาจารย์สมบัตินะครับ ก็จะอยู่ลึกเข้าไปประมาณสามกิโลอยู่ภูหลวงนะครับภูหลวง ก็ไปเส้นทางเดียวกันนะครับไปถึง วัดบ้านแล้วก็ ธรรมสถานเวลุวันก็จะเลี้ยว ก็จะตรงไปเลยตรงเยื้องๆด้านซ้ายมือนะครับเข้าผ่านป่าช้า สำหรับวัดถ้ำผาแอกนี่ก็จะ เลี้ยวไปทางขวานะครับ เลี้ยวขวาประมาณห้าสิบเมตรแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงขึ้นไปเขาเลยครับบน ก็จะมีศาลานะครับวัดถ้ำพระผาแอกซึ่ง เป็น สถานงานสถานที่งานปริวาสกรรม ปฏิบัติ ธรรมกรรมฐานนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึง วันที่ ยี่สิบนะครับตอนนี้ก็ ผ่านมาแล้วห้าวันนะครับก็จะนำพริก ไป ทำบุญนะครับรวมกับโรงครัว วัดถ้ำผาแอกนะครับเพื่อ ประกอบอาหาร ถวายพระสงฆ์นะครับตอนเช้านะครับ ทุกวันทั้งทั้งวันนะครับไม่ว่าจะญาติโยมนะครับก็จะมีน้ำต่างๆนะครับสามารถ นะครับดื่มกินได้นะครับ ที่โรงทานมีโรงทานด้วยนะครับโรงครัวกับโรงทานอันเดียวกันนะครับ หิวก็เข้าครัวนะครับ หิวน้ำก็เข้าครัวนะครับก็มีหลายน้ำนะครับน้ำมะตูม น้ำ รากไม้รากรากไม้รากหญ้าอะไรต่างๆนะครับก็สามารถดื่มได้นะครับ ท่านผู้ใดนะครับที่จะนะครับทำบุญนะครับก็สามารถ ร่วมทำบุญได้นะครับ อันนี้ก็ เอาเก็บพริกมะเขือนะครับพริกมะเขือ ไปถวาย ร่วมโรงครัวนะครับเพื่อ ทำบุญ ถวาย ทำอาหารถวายพระคุณเจ้านะครับพระคุณเจ้า ที่มา งานปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน รวมทั้งจะมีญาติโยมนะครับญาติโยมที่ถือศีลห้าศีลแปด ก็มีนะครับญาติโยมมาไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย นะครับห่มขาวนุ่งขาวนะครับมาปฏิบัติธรรม ร่วมด้วยนะครับอยู่ที่วัดถ้ำผาแอกแห่งนี้นะครับ ก็ไม่ไกลนะครับรถขึ้นไปได้นะครับถึงวัดเลย นะครับถึงวัด เข้าก็จะมี ป้ายอะไรใหญ่ๆข้างทางนะครับริมทางทางทิศใต้นะครับเข้าบ้านกกอก ก็จะเป็นทางเข้าวัดข้ามสะพาน เลยสะพานไปถึงวัด วัดบ้านบ้านกกอก ตรงไปก็จะเป็น ธรรมสถาน เวฬุวันนะครับพระอาจารย์สมบัติ แล้วก็ซ้ายเลี้ยวหัวเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงไปเลยนี่ก็จะเป็น วัดถ้ำพระเอกนะครับซึ่ง มี พระอาจารย์บุญมานะครับเป็น เจ้า อาวาสวัดนะครับบ้านกกอกนะครับเป็นประธาน งานปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับที่วัดถ้ำพระเอกก็ ยังร่วมทำบุญได้นะครับร่วมทำบุญได้ คลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้สวัสดีครับ